สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่ 20 นะฮะเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันอมวสีนะฮะอมวสีเนี่ย รอบนี้นะครับก็คือวันนี้นะฮะวันนี้พฤหัสถูกไหมครับ พุธพฤหัสศุกร์3วันนี้ครับเพื่อนๆระมัดระวังกันดีๆนะ ผมว่าเป็นอมวสีที่มันแรงมันร้ายนะครับบางทีมาเอาสีดีก็มี คือ ทำอะไรจากนี้ไปนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับไป1เดือน เรื่องดีๆมันก็จะดีมากนะฮะแต่เรื่องร้ายๆบางทีมันก็ไม่หนักนะแต่ว่า ในช่วงวันนี้นะครับ ถ้าเรื่องดีๆมันก็ดีตามปกตินะจากนี้ไป1เดือนเพียงแต่ว่าถ้า วันนี้เจอเรื่องร้ายๆนะครับมันจะร้ายมากนะฮะคือดาวหลายดวงมันโคจรกระจุกอยู่ตำแหน่งมรณะของดวงเมืองนะฮะ ดาวพระจันทร์อ่อนพลังเต็มที่เลยเรียกโคจรเป็นนิด ไปเจอดาวอาทิตย์นะฮะในตำแหน่งก็เรียกว่า เจออาทิตย์ในเรือนดาวอังคารนะครับก็ร้ายอีกนะฮะ ฉะนั้นถ้าดูนะครับ 2-3 วันนี้น่าจะมี พวกเหตุใหญ่ๆเรื่องร้ายๆเรื่องแรงๆอะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้นะฮะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระมัดระวังกันดีๆนะผมก็เลยแนะนำได้ประมาณนี้วันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีครับทำอะไรก็ต้อง ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับบางทีจะมีเหตุปัจจัยให้ เจออารมณ์หงุดหงิดว่าไปครับเขาว่าอารมณ์หงุดหงิดนะฮะไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยสบายตัว แล้วก็ อารมณ์เสียไม่พอบางทีไปเจอคนรอบข้างทำให้ เราอารมณ์เสียหรือไปเจอคนรอบข้างอารมณ์เสียอีกนะฮะ โอ้โหวันนี้ เป็นวันที่บางอย่างเล่นกับอารมณ์เราเป็นพิเศษนะครับผมก็เลยบอกแนะนำเพื่อนๆช่วงนี้ต้อง สงบจิตสงบใจนะครับระมัดระวังหลายๆอย่างเป็นพิเศษนะครับ โอเคเนาะเรารู้ดวงเราก็ได้ป้องกันได้เหมือนกับเรา ขับรถไปฮะแล้วเราก็ ดูแผนที่ GPS ว่า ถนนข้างหน้าที่เราจะเดินทางไปนะฮะในช่วง 2-3 วันนี้เป็นอย่างไรนะฮะก็ปรากฏว่า เราเห็นเส้นสีแดงในถนน ก็แปลว่ารถติดบ้าง หรือมีอุบัติภัยบ้างหรือมีเรื่องอะไรที่ ทำให้เราเสียเวลาได้ง่ายๆบ้างนะฮะฉะนั้นถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็ต้องหา เส้นทางลัดเลาะนะครับ หาตรอกหาซอกหาซอยอะไรไปนะฮะถ้าใครที่ไม่อยากรถติดก็แปลว่า ในช่วงนี้น่าจะมีเรื่องทำให้งานเราล่าช้า ทำให้เราอารมณ์เสีย ทำให้เราเจ็บตัวได้ หรือทำให้คนรอบข้างพานทะเลาะกับเรานะครับหรือเราไปทะเลาะกับใครนะครับในช่วงนี้เพื่อนๆต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับโอเคเนาะ เนี่ยจริงๆเนี่ยเรารู้ดวงนะผมว่ามันก็ดีนะครับเพราะว่ามันทำให้ เรื่องร้ายๆมันไม่เกิดหรือว่าผ่อนหนักเป็นเบาได้นะฮะเรื่องดีๆมันก็จะได้โอเคอย่างน้อยเรื่องที่ เรากำลังจะทำอยู่ถ้าดวงมันดีเราก็จะได้เต็มที่กับสิ่งนั้นนะฮะโอเคนะครับต่อมาเรื่องของ เลขและสีมงคลครับเป็นมีดังนี้ครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับ คือเลข9นะครับเราเริ่มที่9นะฮะ เลขต่อมาครับคือ เลข1นะครับ เลขต่อมาคือเลข2นะฮะเลขสุดท้ายคือเลข4นะครับ เลขที่มักไม่ค่อยใช้คือเลข7ครับ7นะฮะ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรก คือสีขาว สีต่อมาครับคือสีเขียว สีต่อมาครับคือ สีน้ำเงิน สีสุดท้ายคือสีชมพูนะครับ สีที่วันนี้มักเลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะครับก็คือสีม่วงนะครับ ผมก็ยังพูดเสมอนะว่าพวกสีนะครับ เราก็ดูตามกาลเทศะเป็นหลักนะ เดี๋ยวบอกสีฟ้าสีชมพูสีอะไรบางที บางคนทำงานราชการบางคนทำงานที่แบบเป็นหลักเป็นฐานเป็นงานเป็นการต้องประชุมต้องอะไรอยู่ไปสีชมพูแป๊ดเลยมันก็กระไรอยู่ในช่วงนี้นะฮะฉะนั้นเพื่อนใส่ชุด ตามกาลเทศะของสังคมของ บ้านเมืองนะฮะของ ออฟฟิศเรานะครับโอเคนะครับ ส่วนสีมงคลเผื่อมันจะไปใช้ ในการอื่นๆในการเลือกซื้ออะไรของเรานะฮะจะใช้ใส่ใช้ส่วนตัวใช้ที่บ้านใช้อะไรโอเคก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ ซ้ายขวานะครับวันนี้ให้เลือกฝั่งขวานะครับแล้วถ้าบนล่างก็ให้เลือกด้านบนนะครับ ซ้ายขวาฝั่งขวา บนล่างให้เลือกด้านบนนะอันนี้จำเป็นและสำคัญนะครับโอเคนะครับ นะอยู่น้ำ ที่ผมมีน้ำเก๊กฮวยนะ ทานหันมากินน้ำเก๊กฮวยนะสมุนไพร โอ้แต่เก๊กฮวยปัจจุบันนะมันหวานนะ ไปทานที่ไหนก็หวานหวานนะครับหวานมากเลยนะฮะ มีบางร้าน ที่แบบ เก่าๆโบราณโบราณหน่อยนะฮะเขาก็จะลดน้ำตาลลง แต่ถ้าแบบปัจจุบัน เจอแต่หวานเจี๊ยบเพื่อนๆกินไหมบางทีใส่น้ำตาลไอ้ใส่น้ำแข็งแล้วมันก็ยังโอ้โหหวานหนักนะฮะ คนติดหวานเยอะนะดังนั้นเพื่อนเบาๆนะหวานนี่มันทำให้เราป่วยได้นะฮะโอเคครับวันนี้ มีคลิปแนะนำนะครับเพื่อนๆครับ ทำไมพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันฮะนี่ผมทำคลิปนี้มานานแล้วนะ เรารู้ได้ไงว่านานใช่ไหมฮะก็ดูรูปนะฮะ ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้นะครับน่าจะหลายปีแล้วหน้าตายัง กลมๆอยู่เลยนะครับ จริงๆเราทำคลิปมาเป็นหลายปีเนาะจะ10 ปีได้ไม่แน่ใจนะผมเริ่มถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็น่าจะหลายปีแหละนะฮะ ก็เราก็เห็นกันมานะฮะตั้งแต่คลิปแรกๆใครที่ เจอหรือดูกันมานานนะฮะก็จะหน้าตามก็จะค่อยๆปรับไปนะฮะก็ว่าไปจะ10 ปีเนาะ โอเคนะครับเพื่อนใครที่ เจอกันมานานนะเพื่อนๆดูมากี่ปีแล้วนะฮะ ลองคุยกันนิดนึงนะฮะใครที่ ดูกันมา เกินสัก 3-4 ปีนี่ก็สุดยอดนะผมว่ามันก็นานนะใครที่เจอกันมานะฮะ ตามกันมานะครับ โอเคนะ โอเคนะครับก็ลองเขียนด้วยว่าเพื่อนๆ ถ้าเท่าที่จำได้นะฮะตามกันไปแล้วว่าดูกันมานะฮะกี่ปีแล้วครับโอเคครับ นี่ครับเรื่องคลิปนี้นะผมวันนี้หยิบยกมา เพราะว่ามันมีเรื่องของพ่อแม่นะฮะช่วงนี้ผมเจอ เพื่อนๆเขียนกันมานะฮะบางคนเขียนมา inbox นะแล้ว inbox ผมก็บอกเสมอว่า แบบวันหนึ่งมันมาเยอะนะฮะมาเยอะมาก แล้วถ้าแบบถ้าเขียน ถามดวงนะฮะผมก็ไม่ได้ตอบด้วยแล้ว บางทีถ้าเขียนมาแล้วผมไม่ได้อ่านสักวันหนึ่งนะฮะมันก็จะโดนไล่นะฮะก็คือมันก็จะไหลไปข้างล่างนะฮะก็เลยดูไม่ทันนะฮะก็จะมี แต่ช่วงนี้ก็สังเกตได้ว่า คนมีปัญหาเรื่อง ลูกกับพ่อแม่นะฮะกันทั้งนั้นเลยนะครับ ลูกกับพ่อลูกกับแม่แม่กับลูกกับหลานอะไรกันนะครับในช่วงเนี้ยมันน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงนี้กันนะฮะ ก็ประมาณว่า ลูก ก็จะมีหลายคนนะครับบางบ้าน ก็แม่ เป็นห่วงเป็นใยลูกคนนี้มากกว่าอีกคนนึงอะไรเงี้ยนะ คือถ้าโดยรวม คนเราก็จะมีสมมติมีสัก 2-3 คนนะฮะคนโตคนกลางคนเล็กนะครับมันก็จะมี คนเล็กก็จะโดนเอาใจเยอะหน่อย คนโตก็ต้องรับผิดชอบอันนี้คือภาพรวมโดยรวมของคนเนาะคนโตก็ต้องรับผิดชอบบ้านรับผิดชอบน้องอะไรเยอะหน่อยนะฮะ คนโตส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมีหลักมีเกณฑ์มีฐานแล้วก็ค่อนข้างจะมีความจริงจังต่อชีวิตนะฮะเพราะว่าเหมือนกับ ผ่านอุปสรรค รุ่นสมัยเด็กๆมาพร้อมกับพ่อแม่นะฮะแต่คนเล็กอาจจะพ่อแม่ลงตัวแล้วนะครับ ก็พอจะมีเงินมีสบายๆแล้วก็อาจจะ เปย์ขึ้นหน่อยสบายขึ้นหน่อยนะครับอันนี้เป็นโดยพื้นฐานโดยทั่วไปแต่ช่วงนี้ คนทะเลาะกันเพราะว่า เรื่องของ การเอาใจใส่หรือว่าบางทีเป็นเรื่องของการ ทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆนานานะฮะมันก็จะมี คนนี้น้อยใจคนนี้ไม่น้อยใจ คนนี้ได้อะไรคนนี้ไม่ได้อะไรนะฮะมันเลยทำให้นึกถึง ข่าวเก่าๆนะพวกเรื่องมรดกเนาะ มรดกใหญ่มรดกตระกูลใหญ่มรดกของ ตลาดสดโอ้โหคือแบบมันน่ากลัวนะเพื่อนๆผมเลยมองว่าเพื่อนถ้าใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะ ถ้า ทำได้นะ ยังไงก็ต้องเคลียร์ เรื่องเอกสาร ก่อนที่เราจะไม่อยู่นะ เพราะว่าบางทีอะนะฮะคิดว่าพี่น้องรักกันแน่นอนครับเราก็พ่อแม่เห็นพ่อแม่พี่น้องรักกันนะฮะก็เห็นคุยกันดีๆ ดูแล้วบางทีไม่ได้ทำเอกสารหรือพินัยกรรมอะไรไว้นะฮะแล้วตัวเองไม่อยู่เนี่ยปุ๊บโอ้โห จากดีๆนี่บางทีเห็นเอ้าก็เหมือนกับสมัยก่อนมีคนมาดูดวงนะฮะก็เห็นบ้านนี้เขาก็รักกันดีนะแต่พอคุณพ่อแม่ไม่อยู่ปุ๊บ เอาเห็นว่ารักกันดีอยู่ก็ฟ้องกันเฉยเลยนะฮะกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะฉะนั้น อย่าประมาทนะฮะเห็นว่ารักกันดีเนี่ย ก็ยิ่งต้องทำให้เรียบร้อยนะฮะมันจะได้ยังรักกันดีอยู่นะฮะอย่างนั้นฟ้องกันกระจายนะฮะผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนที่เคยอยู่ในสถานะของ การ ที่พ่อแม่นะฮะไม่รักไม่เท่ากันหรือว่าเอาใจใส่ไม่เท่ากันหรือว่ามีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินพินัยกรรมมรดกนะฮะมันวุ่นวายมาก มันทำให้ชีวิตมันหายไปครึ่งค่อนชีวิตนะกว่าคดีจะจบกว่าอะไรตามนะครับโอ้บางทีมัน10 ปีนะฮะ แทบของหลายๆอย่างแทบไม่ได้ใช้เลยนะฮะคือมันต้องถูกบล็อกไว้ก่อน10 กว่าปีก็มีนะครับ ก็แนะนำนะฮะ ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะไม่อยู่นะฮะหรือถ้าเรารู้ว่าลูกเราดี บางคนก็จะแบ่งเลยนะ เพื่อนเห็นคุณหม่ำไหมนะฮะเขาก็ แบ่งทรัพย์สินนะให้กับลูก นะครับในขณะที่ตัวเองยังพอมี power ในการดูแลแล้วก็ เห็นทรัพย์สินเราให้ลูกเป็นทุนในการเติบโต ขณะที่ยังมีชีวิตนะฮะ จะช่วยหนุนช่วยเสริมช่วยอะไรมันก็ เห็นก็เติบโตในสมบัติของเรานะครับโดยที่ไม่ต้องแบบ เราแก่แล้วแล้วลูกก็กำลังจะแก่แล้วแล้วค่อยได้มรดกบางทีมันก็ไม่มีแรงจะไปทำอะไรนะฮะก็ลองพิจารณาดูเนาะแต่ละบ้านก็มี ความคิดเห็นแตกต่างกันแต่อย่างน้อยข้อหนึ่งคือพยายามเคลียร์ให้ชัดเจนนะครับ ไม่งั้นมันวุ่นวายมากนะฮะโอเคครับ ก็ลองดูในคลิปนี้นะ ลงคลิปไว้นานแล้วนะฮะมีเรื่องราวยังไงก็ลองดูผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณ Super Thanks นะฮะขอบคุณเพื่อนที่เจอกันขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ตามสะดวกนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามาเป็น member เป็นสมาชิกครับขอบคุณมากที่ support ช่องครับ ดูดวง12ราศีฮะ ชาวราศีกรกฎครับสิงห์กันย์ฮะเรื่องที่กรกฎครับเพื่อนๆครับในวันนี้นะครับ <laughs> มันมีดาวประจำตัวของเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่อารมณ์ sensitive นะครับฉะนั้นช่วง 2-3 วันนี้นะ มันจะมีเรื่องวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งทำให้เราน้อยใจ เรื่องทำให้เราไม่สบายใจนะฮะหรือบางที มีเรื่องของอารมณ์อ่อนไหวนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามเพื่อนๆต้องเข้มแข็งนะเพื่อนๆต้องแข็งแรงไว้นะ บอกเลยฮะว่ามันเดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับเรื่องที่เพื่อนๆจะเจอ ในช่วง 2-3 วันนี้นะครับ เพียงแต่ว่าข้อดีนะฮะเรื่องงานนะโอเคเรื่องผลงานต่างๆน่าพอใจ เคลียร์แก้ปัญหาได้คือเรียกมืออาชีพนะครับคนราศีกรกฎมืออาชีพ ถึงบางทีเรื่องอ่อนไหวเรื่องไม่ค่อยสบายใจแล้วก็ตามแต่ผลงานหรือว่างานต้องเนียบ ต้องตรงเวลา แล้วก็ต้อง ทำแล้วคนพอใจนะครับฉะนั้นถ้าเรื่องงานผมไม่ค่อยห่วงเพราะว่า จังหวะดาวการงานเดี๋ยวมีวิธีเคลียร์แก้จัดการนะฮะมีงานโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก้ปัญหาบางอย่างเล็กน้อยแต่สำเร็จ เรื่องเงินครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมาแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน ค่าใช้จ่ายฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามามันก็มีฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับ อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อ ก็เบรกเบรกเบาๆนิดนึงนะฮะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับก็ต้องระมัดระวัง บางทีครับเพื่อนๆครับใน ระยะนี้นะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวพิเศษโผล่เข้ามานะฮะหรือคนในครอบครัวจำเป็นต้องใช้เงินเพิ่มฉะนั้นตัวนี้คือสิ่งที่เตือนล่วงหน้าไว้นะฮะ แล้วก็เรื่องของการค้าขายครับมีโอกาสทำกำไรพิเศษหรือว่าสามารถจะหมุนเงินได้สามารถจะ มีลูกค้าใหม่ๆที่น่าชื่นใจนะฮะที่น่าชื่นชมนะครับอันนี้ก็ดี แต่ต้องระวังลูกน้องบริวารเราทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดอาจจะคิดตังผิดหรือว่าคิดบัญชีผิด ต้องรอบคอบดีๆนะคอยสังเกตดีๆช่วงนี้คอยเตือนนะครับเขาอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิบางอย่าง ต่อมาครับเรื่องเงินทองเรื่องของความรักครับ คนโสดช่วงนี้เด่น เด่นเลยนะฮะ คือชอบใครคุยครับบางทีมันจะมีความสุขในการคุยนะครับแต่อย่าคุยยาวนานเกินบางทีมันก็ เบื่อเซ็งๆกันได้บ้างนะฮะฉะนั้นก็สั้นๆนะครับแล้วก็คนที่มีคู่แฟนแล้วครับดาวความรักในวันนี้เด่น ดวงแฟนเสริมช่วย มีเรื่องให้แบบช่วยเหลือกันได้นะฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่า ในช่วงนี้ดาวอารมณ์เราค่อนข้างเซนซิทีฟนะฮะบางทีเราจะคาดหวังให้แฟนทำอะไรให้ก็อย่าไปขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดหวังฉะนั้นช่วงนี้พยายามทำอะไรก็ตามที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับ ที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรกันเยอะนะครับแล้วมันจะไม่ทุกข์แล้วก็สุขภาพร่างกายทุกเพศทุกวัยระวังป่วยไม่สบายอากาศและอาหารทำให้ป่วยลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ทำให้ชื่นใจมีความสุขเป็นพิเศษแล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีโงเ่เฮงเด่นใบหน้าแต่งหน้าแนวสะอาดสว่างสบายตาฮะร่างกายกลิ่นหอม แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยนะครับต่อมาครับชาวราศีสิงห์ ภารกิจการงานการแก้ปัญหาการเจรจาการพูดคุย การทำเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะช่วงนี้ประสบความสำเร็จนะครับจังหวะดาวเกี่ยวกับการเงินเด่นนะฮะดาวเกี่ยวข้องการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญเด่น จังหวะดาวเกี่ยวกับการเจรจาเด่นนะฮะช่วงนี้เรียกว่าทำอะไรหลายอย่าง มีเกณฑ์สำเร็จ ใจสู้นะครับช่วงนี้โอ้โหดาวประจำตัวของเราเจอ ดาวเทพแห่งสงครามนะครับประกบกันอยู่นะฮะทำให้ช่วงนี้เราเหมือนกับจับดาบในการ เจออุปสรรคต่างๆเข้ามาแต่ละวันบางทีเป็นครึ่งวันเจออุปสรรคอีกแล้ว ช่วงนี้จะเจอเรื่องยุ่งๆวุ่นๆเยอะหน่อยครับปัญหาเดิมก็มา ปัญหาใหม่ก็มี แต่ให้รู้ครับถ้าใครที่ต้องกำลังเคลียร์งาน กำลังจัดการอุปสรรคต่างๆเดี๋ยวเคลียร์จบได้สวยงามนะครับดาวมันยังสวยเด่น ดังนั้นอุปสรรคทำอะไรเราไม่ได้นะต่อมาเรื่องของ เงินทองครับ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือบ้านและครอบครัวเหมือนเดิมนะฮะเพียงแต่ว่ามันจะเจอของถูกใจหรือของที่จำเป็นต้องซื้อ ของบางอย่างในบ้านหมดพอดี จำเป็นต้องซื้อนะฮะก็โอเคครับ ก็เลยจ่ายอะไรหู้เยอะเหมือนกันนะนึกไปนึกมาบวกไปบวกมาโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันฮะ ก็พยายามผลักดันตัวเองให้ ถึงสิ้นเดือนนะฮะหรือว่าถึงต้นเดือนนะครับแล้วแต่ว่าเงินของเราจะมาช่วงไหนก็ ค่อยๆ อยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยสำหรับคนที่เงินมันกำลัง หมดนะฮะโอเคนะครับข้อดีช่วงนี้คือ เรื่องของการเงินหมุนทัน ถึงแม้รายจ่ายเยอะแต่การเงินจะหมุนทัน ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนจริงๆพอจะมีคนช่วย ส่วนคนที่ค้าขายนะครับช่วงนี้มีโอกาสทำกำไรพิเศษฮะ มีโอกาสได้กำไรพิเศษที่เราคาดไม่ถึงนะบางทีเราอาจจะตั้งใจ จะซื้อจะช็อปจะใช้โอเคบางทีเราอาจจะ หมุนเงินได้ฮะหมุนเงินได้นะครับ ขายโอเคได้กำไรพิเศษ ได้เงินมาบางทีต้องไปใช้ไปช็อปไปซื้อไปหมุนไปทำอะไรเครดิตเพิ่มเติมอะไรก็ตามก็โอเคสำเร็จเพราะว่าคนที่มนุษย์ค้าขายยังไหวอยู่นะครับ ต่อมาเรื่องความรักนะฮะ คนโสดครับระยะนี้ ระวังเจอคนที่มีแฟนแล้วนะครับง่ายๆเลยคอยสังเกตดีๆ ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วนะครับช่วงนี้ดาวความรักก็เด่นนะครับ พึ่งพา ช่วยเหลือแก้ปัญหา วานให้ช่วยหรือแม้แต่ช่วงนี้เราก็ต้องจับมือกันดีๆเพราะว่าจะมีปัญหาจุกจิกเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวที่ทำให้เรายุ่งวุ่นวายหน่อย แต่ข้อดีคือเราสามารถจะเคลียร์แก้ปัญหาได้นะครับใจเย็นๆนะฮะ อย่าใจร้อนนะครับวันนี้ถ้าใจร้อนอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ดีไปอีก1 เดือนนะครับก็ต้องระวังตัวเราด้วย ความรักทั้งโสดและไม่โสดเด่นนะครับมีพึ่งพาไหว้วานให้ช่วย พอจะขอคำปรึกษาหรือพอจะช่วยเหลือเรื่องสำคัญสำคัญต่อกันได้นะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ระวังป่วยให้ไม่สบายมีเรื่องร้อนใจเล็กๆนะฮะฉะนั้นพรุ่งนี้ช่วงนี้ต้องดูแลหรือจับตาดูดีๆนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสีอ่อนๆดูสบายๆตานะครับหน้าตาให้ดูสบายๆใจนะครับโอเคครับต่อมาครับชาวราศี กันย์ ภารกิจครับ มุมดาวมีดีนะฮะไม่ใช่มีดีมีดีครับช่วงนี้อะไรที่แบบอึดอัดท้อใจไม่สบายใจอึดอัดหรือเครียดอะไรกังวลโอ้โหเดี๋ยวเคลียร์แก้ได้หมดครับให้รู้ว่าจังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของการจัดการงานเชิงรุก จังหวะดาวมันดีในเรื่องของการพูดคุยเจรจาเพราะว่าดาวพุธคือดาวประจำตัวโคจรอยู่คู่กับดาวพระศุกร์คือช่วงนี้พูดคุยเด่นเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆน่าพอใจดาวพระจันทร์โคจร อยู่ในตำแหน่งแห่งการเดินทางนะฮะอย่างน้อยเพื่อนๆครับ ในช่วง 2-3 วันนี้เพื่อนอาจจะมีการเดินทางนะครับเดินทางปุบปับฉับพลันเดินทางฉุกเฉินหรือเดินทางแบบที่ เราเตรียมความพร้อมล่วงหน้าไว้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ไปก็มีความสุขดีแต่ต้องระวังป่วยไข้ไม่สบายระหว่างทางนะครับเพื่อนๆฮะ บางทีจะมีเหตุให้ป่วยไม่สบาย มีเหตุให้ คนที่ไปด้วยป่วยไม่สบายหรืออารมณ์เสียฮะช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะฮะแล้วก็ดูแลร่างกาย เป็นพิเศษนะครับนี่อย่านอนดึกนะเดี๋ยวป่วยง่าย แล้วก็ประการต่อมาครับใครค้าขายครับวันนี้ มีโอกาสทำกำไรเล็กๆนะครับอาจจะไม่เยอะแต่ว่าโอเคมีเก่งกำไรแล้วก็ ปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังคนยังเข้าใจเรานะฮะฉะนั้นถ้าเราจะคุยหรือค้าขายอะไรด้วยตัวเองจะสำเร็จแต่ถ้าใครไม่ได้ค้าขาย ช่วงนี้ดาวการเงินจะไปใช้กับเรื่องของการเดินทางยานพาหนะ แล้วก็ใช้เรื่องการออกงานการเข้าสังคมเป็นพิเศษฮะอาจจะมีนัดหมายพวกเพื่อนฝูงไปเที่ยวนู่นหรือว่าซื้อของบางอย่างนี่ คือเป็นรายจ่ายจุกจิกและจำเป็นนะครับก็ให้รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรนี้ด้วยนะ แล้วก็ประการต่อมาครับช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางระยะสั้นเด่นเผื่อต้องเดินทางไปไหนมาไหนฮะจะสำเร็จครับ แต่ค่าใช้จ่ายเรื่องรถมันสูงนะหรือว่าเพิ่มเข้ามานะครับบางทีรถเสียหายพัง หรือมีปัญหาฉะนั้นช่วงนี้พยายามดูแลเรื่องรถหรือยานพาหนะเป็นพิเศษหน่อยนะครับใช้อย่างระวังนะ แล้วก็เรื่องของความรักนะครับคนที่โสดกับเด่นครับโสดคุยกับใครคนชอบมากเลยฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในช่วงนี้ก็เด่นนะ ทั้งคู่นะฮะทั้งโสดและไม่โสดช่วงนี้ มีโอกาสที่จะมีความรักที่สวยงามหรือมีความรักใหม่ๆ หรือกำลังเล็งใครบางคนอยู่นะฮะ ไม่ต้องเล็งนานครับ ยิงได้เลยนะฮะเป็นเหมือนกับเราอยากจะ มีแฟนนะช่วงนี้เราก็ต้องคุยนะครับหรือไปประกบติดนะครับจะดีมากนะฮะ แต่ต้องมีระยะห่างนะไม่ใช่หัวตัวติดกันนะครับช่วงนี้แต่ข้อดีคือมีโอกาสความรักที่มัน มีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะครับ สุขภาพร่างกายอันนี้ก็ต้องบอกว่าระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะร้อนในท่านเนวสวครับ โรคประจำตัวช่วงนี้มันกำเริบได้ครับฉันต้องระมัดระวังเรื่องโรคประจำตัวเป็นพิเศษด้วยนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ท่านที่ สุขภาพร่างกายนะ ป่วยไม่สบายอยู่จะหายไวแต่ถ้าโดยทั่วไปร่างกายระวังภูมิแพ้ แล้วก็กรดไหลย้อนคืออาหารและอากาศทำให้ป่วยได้นะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนี่คือพลังใจเลยนะครับทำให้เรามีความสุขทำให้เราสบายใจ นี่คือที่ชาร์จแบตพอคุยด้วยแล้วเราจะมีความสุขเราจะสบายใจเป็นพิเศษก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะ แล้วก็เรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเรื่องนี้เน้นสีเข้มๆนะฮะวันนี้แต่งหน้าแนวเข้ม หรือจัดเต็มสไตล์ของเราได้นะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ